ใช่ใช่ครับ ผมจะตายจังหวะที่โดนมันเหวี่ยงตกจากหัวนี่แหละ
The cannons up above should be able to hit its head.
จะเป็นจังหวะแบบผ้าคลุมหมดพอดีเลยนะ อะไรครับ โอเคกระบอกนี้พร้อมละ
แล้วนึงพี่ใส่ลูกกระสุนไปเลย5 ลูกอะ
มันใส่ได้3ลูก
ใส่5 ลูกดิ
ใส่เพิ่มไม่ได้แล้ว
หรอ
ใส่เพิ่มได้เหรอ อ่ะได้ได้ฉันจัดเต็มเลย
ใส่ไปเลยพี่5 ลูก จุกจุก
นี่ใส่เพิ่มไม่ได้ไหม โอเคบินมาเลยครับ โอเคบินมาเลยผมยิงแล้วนะ
ยิงแล้วพี่ แล้วก็บอกนู้นพี่ก็ไปยิงต่อเลย
ผมเป็นคนกดยิงผมเป็นคนกดยิงเข้าอยู่ ร่วง ผม เปิดหัวให้ เปิดหัว ก่อนเลยโอเค ผมภูเขียวกลับก่อน
ผมไล่เปิดตีนฮะ
โอเคเปลี่ยนเซตก่อน
ฝั่งซ้ายเล่นได้นะครับฝั่งซ้ายเล่นได้แล้ว ฝั่งขวาเล่นได้แล้วเล่นได้หมดเลย
เอาไม่โดน
ไม่เห็นมีเลย ไม่อ่ะ
ยังเสี่ยงตาย
โอ้ยหางอะไรของมึงเนี่ย ท่านี้กูก็ไม่เคยเจอนะ ก่อนนะไอสัตว์มาแปลกเลยนะ ปกติเคยเห็นแต่หางกวาดอันนี้หางฟาด
มีอยู่หางฟาดอ่ะ ครับตึม เจออยู่
เออตั้งแต่ภาพตบเลยนะ สวย ลองมันล้มลองมันล้มนะ กล้วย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 
เร็วจัดเฮ้ยแต่ไกลจัด
ไม่ตายเลยเว้ย
เร็วจัดแต่ไกลจัด
สมองนะสมองพี่
โอเคไม่รู้เรื่องละ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยท่านี้กูกันไม่ได้เฮีย
ต้องโดดซูเปอร์แมนอะท่านั้นอะถ้าโดนอะ
เมื่อกี้ผมเอาดาบบล็อกได้อยู่นะแต่ท่าเมื่อกี้กันไม่ได้จริง
เจ่อหัวมันอยู่นะ
โอ้ย
ร่วงไหม ไปไหน
โอ้ยจะไปไหนมึงวะ
ผ้าคลุมผมหมดแล้ว ต้องเล่นระวังเลย อย่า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 โอ้โห
อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว
โอ้โห มันไม่กลัวดิมันเล็งมาเลย
เออ เออนี่กลัวนี่กลัวนี่กลัวโอ้โห
เล็งเน้นเน้น
แล้ว
เล็งเน้นเน้น โอ้ย ตลกตอนที่ไอ้นี่พอดี อืมผมรออยู่ โอ้โหหายไป เดินไปไม่ถึงนาที โอ้โหไม่ถึง โอเคโอเคสวยนะ
สวยครับสวยครับสวยสวย
อืม โอ้โห
โอ้โหแค่โอ้โหแค่ก่อหัวแค่นี้แม่งจะตายเลย
อืมครับครับ
หลังขวาเปิดให้หลังขวา
เฮ้ยถอยอย่างนี้ เกี่ยวนะ
หลังขวาเปิดให้ละครับ
ยังไงถอยอย่างนี้ ถอยอย่างนี้ถอยอย่างนี้ เขามันยังไม่แตกเลยว่ะ แตก
นะครับ
ไปอันหนึ่งแล้วนะ เข้ามา
กดเลยครับกดเลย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 
เปลี่ยนแล้ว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  เดี๋ยววิ่งไปตรงกลางแล้วปาควันนะไม่มีควัน ไหนวะควันเหลืออันเดียว วิ่งไปก่อน ปาแล้ว ปาแล้วปาแล้วเดินเข้าเลยเข้าเลย โอเคสวย
สวยครับสวยครับสวย
อืม ท่านี้ อีกรอบนึงอ่ะโอ้โห DY ครับติด DY ครับโอ้โหไม่งั้นตาย จะเปิดที่หัวมาแล้วนะ โอเค
โอ้ย
บอกเมื่อกี้ถ้าไม่ติด DY ตายแล้ว
ยืนแอคทำเหี้ยอะไร <laughs> ยืนแอคเหรอ เปิดให้หมดนะขวาขวาเปิดให้หมดแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง ผมไม่มีควันแล้วว่ะจริงๆต้องฟันอีกรอบนึง
ถ้าเขาหักผมก็อุ่นใจไปครึ่งแล้วอะคุณแมน
มันต้องหักสองข้าง
แม่แค่ไม่เห็นสีฟ้าก็อุ่นใจแล้วอ่ะ
โอ้โห
โดนอยู่ครับโดนอยู่โดนอยู่ฟาดโดนอยู่
หักอีกอันนึงเร็ว โอ้ยไม่เป็นไร
เหลือสี่ทีเหลือสี่ทีแล้วนะครับ
เหลืออีกสี่ครับเหลืออีกสี่เหลืออีกสี่เหลืออยู่
หินหมดว่ะหินหมดหินหมดหินหมด
ขึ้นมาข้างบนเลยลอยขึ้นมาข้างบน บินโอ้โหตกใจนึกว่ามันจะบิน อย่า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  ปุ้ม ไป ทูชาร์จหนึ่งรอบ
เอ้ยแม่งเอ้ย
เฮ้ย
โอเคล้มล้มหัวหัวหัว หัวหัวเอาอีกข้างนึงมา เอาอีกข้างนึงมา เพื่อนๆจะได้ Evil Eye ด้วย ไปไกลด้วยไปไกลด้วย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คือไอ้ของที่เขามันหักสองข้างอ่ะมันใช้คราฟอาวุธไงอาวุธกับหมวกอ่ะแต่มันต้องหักสองข้าง
อ๋อต้องไปตรงตัวมัน
ถ้าหักข้างเดียวอ่ะโอกาสมันกี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจแต่ถ้าหักสองข้างอ่ะ100% แต่ตอนนี้บุญบอกเอาผ่านก่อนพี่
เออเอาผ่านครับพี่ เอาสักชิ้นสองชิ้นก่อน
เดี๋ยวโฟกั สหัวมากเดี๋ยวตายอีก
<laughs> ชัวร์แล้วพี่ไม่ต้องโฟกัสหัวแล้วเอาชัวร์แล้วตอนนี้
หั วนี่แม่งติดจุดเสี่ยงตาย สักพักหนึ่งสะบัดหางดูทรงละ กลวยวะเนี่ย ไม่
ไม่กลัวก็เกือกอะตอนเนี้ย เปิดหน้าไฟฮะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเลยนั้นนะเนี่ย
คันรัวๆ
ไม่คานแม่งไม่คานให้ล้มอ่ะแล้วมันก็ค่อยกลวย
ใช่ได้แม่งขายให้โลแม่งค่อยกลวยอีเวนเนี่ย โอ้ยอย่าอัดมุมอัดมุม
กลัวละอยู่ดีก็กลัวไม่ถอยเลยนะถ้ากลัวตอนเนี้ย ทีแรกถ้ากลัวนี่จะถอยแล้วก็ซุบกล้องนะ
นี่ไง
เกาะหน้ามึงไง
เอามาอีกข้างหนึ่ง
เกาะหน้ามึงนี่ไง
เอามาอีกข้างหนึ่ง
รู้ตั้งแต่หัวยันตีนอ่ะ
มา ถ้า เริ่มสเปะสปะแล้วนะ งั้นล่อไปเล่นตรงดากอนเนเตอร์ไหม ไป ล่อมันไปใกล้ๆ
มันไปเกือกใครวะน่ะ
สรุปแม่งไม่มาแม่งพ่นไฟใส่ มาอีก หัวยับยับ
เอาหัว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 เผื่อได้เผื่อได้เผื่อได้พี่
หัวยับยับ หัวยับยับ ว่าได้อยู่นะ
โอ้โห
ไปเลยไปเลย
แม่งลุกก่อนนะ
ผมยังจี่หัวมันได้อยู่นิดนึง โอ้โหแล้วโคตรไกล
โอ้
โคตรไกล
ย
วิ่งออกข้างครับ ไกลเกิน โอเค
สวย
โอเคผ่านแล้ว
คุณครับ
โอ้
สุดยอด
เราทำได้วู้
คุณแมน คุณแมนพอมีเวลาว่างอะไรทีออนอีกตัวปะ
เออ
อะไรทีออนครับ
เฮ้ย
เอาแค่ผ่านนะแค่ผ่าน
อีวิวไอปิงมาเมื่อกี้
เออได้ Evil Eye เอาไปทำเอา
ใครได้ใครได้
ท
ผมได้เมื่อกี้
ำหมวกก่อนนะครับทำหมวกก่อนนะ
โอเคครับ
เพราะเอา ใช่ใช่ใช่เร็วอยู่
ข่าวโป้งข่าวปิ๊งกันผมไม่ปิ๊งเลย
เวลาเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวลุ้นเอาอะลุ้นตอน reward อีกทีนึง แต่ถ้าเขามันหักสองข้างมันได้100%ขาดไป ผ่านก็โอเคแล้ว นี่ไง
ได้อ่านรวม
เนี่ย ได้มาอันหนึ่งเนี่ย Evil Eye ผมได้มาอันหนึ่ง
ผมได้มาอันหนึ่ง
เออนั่นแหละ มันใช้ทั้งหมด
ผมได้สองอันลงที่ปิงด้วยเมื่อกี้
นั่นแหละมันน่าจะใช้
มันใช้เท่าไหร่นะต่อชิ้น
2ชิ้นนะครับครับหัว แล้วที่เหลือเป็นอาวุธครับอาวุธใช้2ชิ้น
การลง Fatalis ต่อ
ฮะ <laughs>